สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในเกม Sakura Simulator ซึ่งเราเนี่ยจะมาทำ challenge ค่ะนั่นก็คือผลักเจ้าหุ่นยนต์นะคะ ลงไปในสระน้ำของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวไปดูหุ่นยนต์กันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่คือหุ่นยนต์นะ จะเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้เลยนะคะ นี่ เราจะทำการผลักมันไปเลยนะคะ Let's go ผลักผลักผลักแบบนี้เลย ผลักไปเรื่อยๆผลักไปเรื่อยๆเราต้องผลักมันออกมาตรงไหนล่ะตรงนี้ก่อน จากนั้นก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ โอเค ก็คือไม่เห็นข้างหันซ้ายหันขวาเลยนะคะสั่นหัวอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะผลักไปที่สระน้ำตรงนู้นนะคะทุกคน ใครที่เล่นเกม Sakura Simulator เนี่ย ก็น่าจะรู้อยู่นะ เพราะว่าเราไปเห็นคลิปมานะคะ เขาแบบผลักไอเนี่ยลงน้ำนะคะทุกคนแล้วมันก็เกิดไฟช็อตนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไหม ตอนนี้นะคะ เราก็ผลักมันขึ้นมาถึงหน้าทางบันไดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะลองผลักขึ้นมา โอเค มันผลักขึ้นมาได้ ไปแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงสระน้ำสระว่ายน้ำของโรงเรียนแล้วนะ เราจะลองผลักมันลงไปดู 3 2 1อ้าวไม่ลง ลงไปแล้วค่ะ ไปแล้วไหม เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะคะ